สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์สิริปุญญากรไกรเทพอีกแล้วนะคะ กับบทที่ สาม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ สามจุดหนึ่ง ค่ะ เกี่ยวกับการบริหารจัดการเรื่องเอกสารและการเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆ ธุรกิจไหนๆ เรื่องของงานเอกสารและการเงินก็จะมีความจำเป็น แล้วก็สำคัญกับอาชีพนั้นๆเสมอค่ะ แม้ว่าอาชีพ Co-Tourism Service Provider จะมีหน้าที่ประสานข้อมูลต่างๆ ระหว่างนักท่องเที่ยว หรือหน่วยงานที่ให้บริการทางด้านการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ แต่เราก็ยังมีความจำเป็นค่ะ ที่จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการเรื่องเอกสารและการเงินค่ะสำหรับในบทนี้ค่ะ ในเรื่องของความหมายของเอกสารก็คือรูปแบบใดๆในการจัดเก็บหรือบันทึกข้อมูลค่ะ ซึ่งสามารถที่จะนำมาอ่าน แปล ตีความหมาย ใช้อ้างอิง และใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้ค่ะ โดยเราแบ่งเอกสารเป็นสองลักษณะดังนี้นะคะ หนึ่ง เอกสารที่สามารถสัมผัสได้ สอง เอกสารที่ไม่สามารถสัมผัสได้ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการบริหารงานเอกสารนะคะ หนึ่ง ค่ะ การจัดหาข้อมูลที่ถูกต้องและทันเวลาอย่างประหยัดค่ะ สอง การออกแบบในเรื่องของการจัดเก็บเอกสารให้มีมาตรฐาน สาม ค่ะ การพัฒนาและทำรงไว้ให้สอดคล้องตามระบบวงจรชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับวงจรเอกสารนะคะ ก็จะมีวงจรต่างๆ ห้า วงจรดังนี้ค่ะ วงจรที่หนึ่งค่ะ การผลิตเอกสารต่างๆค่ะเมื่อผลิตแล้วก็จะต้องมีระบบการจัดเก็บเอกสารที่ทำให้เราสามารถเรียกใช้งานเอกสารได้ง่ายๆค่ะ สาม ค่ะ การนำมาใช้งานให้ถูกกับลักษณะของงาน อันดับต่อมาการรักษาเอกสารนะคะ บางทีเอกสารที่มีความจำเป็น ถ้าเกิดมันมีอยู่ชุดเดียว ก็น่าจะมีความเสี่ยงในกรณีที่มันสูญหายใช่ไหมคะ ดังนั้นก็อาจจะมีการ backup จัดเก็บเอกสารต่างๆ และสุดท้ายค่ะ การทำลายเอกสาร อันนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะว่าเอกสารบางอย่างเป็นเอกสารที่เป็นความลับทางธุรกิจ ดังนั้นหากไม่มีระบบการทำลายเอกสารที่ดี ข้อมูลของบริษัทเรา ข้อมูลของธุรกิจเราก็อาจจะถูกเผยแพร่ออกไปข้างนอกได้ค่ะลองมาดูกันเลยนะคะ ในการผลิตเอกสารค่ะ ว่ามีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรกันบ้างค่ะ หนึ่ง ค่ะ การออกแบบเอกสารจะต้องมีการควบคุมให้การออกแบบเอกสาร การเขียนเอกสาร การสร้างเอกสารเนี้ยค่ะ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล กล่าวคือมีการออกแบบแบบฟอร์มที่หน้าตารูปร่างอ่านแล้ว สบายตา เข้าใจง่าย และสามารถตอบวัตถุประสงค์ของงานเอกสารนั้นๆได้ค่ะ อันดับถัดมาจะต้องมีการควบคุมการผลิตเอกสารด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเขียนมาแล้วไม่มีการตรวจสอบว่าเอกสารชิ้นนั้นมีความถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่ก่อนที่จะถูกส่งออกไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ อันดับต่อมาการผลิตเอกสาร หลายองค์กรก็จะมีนโยบายไร้เอกสารด้วยค่ะ ก็คือการที่องค์กรใดๆไม่มีระบบเอกสารต่างๆ มีการทำงานกันผ่านระบบ ไลน์ Facebook หรือการส่งอีเมลเป็นต้นค่ะ อันดับต่อมาเป็นเอกสารแบบอเนกประสงค์ ก็คือจะมีเป็นแบบฟอร์มของส่วนกลางอยู่แล้วเป็นต้นค่ะและสุดท้ายการผลิตเอกสารอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล อันนี้หมายถึงเอกสารชุดนั้นสามารถเรียกใช้งาน หรือดูระบบจัดเก็บได้อย่างมีความเรียบร้อยค่ะ สามารถดึงไปใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้ หัวข้อต่อไปคือการจัดเก็บเอกสารค่ะณปัจจุบันค่ะ มีประเภทของการจัดเก็บเอกสารเป็นสองแบบด้วยกันนะคะ หนึ่งค่ะ เป็นที่จัดเก็บเอกสารทางกายภาพ เช่นอาจจะเป็นเอกสารต่างๆที่ผ่านการปริ้นออกมา อันนี้ก็สามารถเอาไปจัดเก็บในตู้เอกสารในแฟ้มเอกสารต่างๆ และสองนะคะ ก็คือที่จัดเก็บเอกสารแบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่นอาจจะอัปโหลดขึ้นไปบนคลาวด์เป็นต้น สำหรับระบบจัดเก็บเอกสารนะคะ ก็จะมีแยกเป็นดังนี้นะคะ หนึ่งค่ะ อาจจะเป็นแฟ้มส่วนกลางที่ทุกแผนกทุกส่วนงานสามารถเข้ามาดูเอกสารแล้วก็ดึงข้อมูลไปใช้ได้เลยค่ะ สองค่ะ เป็นแฟ้มแยกตามส่วนงานต่างๆ แยกเป็นแผนกเลย แล้วก็สามค่ะ เป็นแฟ้มเครือข่ายขององค์กรเลยค่ะ ทุกฝ่ายงานสามารถเข้าไปดูเอกสารแต่ละส่วนได้เลยค่ะสำหรับการจำแนกเอกสารนะคะ ปัจจุบันเราก็จำแนกออกเป็นสองแบบง่ายๆเลยค่ะ แบบแรกเป็นเอกสารที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติงานค่ะและแบบที่สองก็คือการจำแนกเอกสารเป็นเอกสารที่ปฏิบัติงานเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เพราะว่าโอกาสในการใช้เอกสารสองส่วนนี้ค่ะ มีความแตกต่างกัน เอกสารที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติงาน จะมีการถูกเรียกใช้ได้บ่อยกว่าเอกสารที่ปฏิบัติงานเสร็จสิ้นแล้วค่ะสำหรับระดับในการจัดเก็บเอกสารนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ การเก็บเอกสารระหว่างที่ปฏิบัติงาน การเก็บเอกสารเมื่อปฏิบัติงานแล้วเสร็จ และการเก็บเอกสารเพื่อใช้ในการตรวจสอบค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของงานเอกสารก็มีระบบการจัดเก็บเอกสารที่แบ่งเป็นระบบตัวอักษร และการจัดเก็บเอกสารที่แบ่งเป็นระบบตัวเลขด้วยนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะเรียงตามพยัญชนะไทย หรือพยัญชนะภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ เช่น อาจจะเรียงเอกสารตามชื่อคน ชื่อกิจการ อาจจะเรียงเอกสารตามภูมิศาสตร์ อาจจะเรียงตามชื่อเรื่อง ชื่อหัวข้อค่ะ แต่ในธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ อาจจะแนะนำว่าน่าจะเรียงเป็นตามลักษณะภูมิศาสตร์ค่ะ เช่นแพ็กเกจโปรแกรมท่องเที่ยวกระบี่ แพ็กเกจโปรแกรมท่องเที่ยวจังหวัดสตูล ดังนั้นเมื่อเรามีลูกค้าที่จะไปทริปสตูล เราก็กดเข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นเลยค่ะ ก็จะมีข้อมูลทั้งหมดที่เป็นสตูล อันนี้ก็จะง่ายอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่สำหรับธุรกิจโรงแรมนะคะ ก็อาจจะเรียงตามชื่อคน พอลูกค้ายื่นบัตรประชาชนมา เราก็สามารถไป search ชื่อ หรือไปดูเอกสารตาม list รายชื่อตามหมวดตัวอักษรแบบนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันค่ะหรือหน่วยงานภาครัฐก็มักจะเรียงเอกสารตามลำดับเลขที่ของเอกสารค่ะ หรืออาจจะเรียงตามวันเดือนปีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น ทีนี้ลองมาดูกันนะคะ ว่าวัสดุและอุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของการจัดเก็บเอกสารมีอะไรกันบ้างค่ะ อันดับแรกเลยก็คงจะเป็นตู้เอกสารทั่วไป ซึ่งตู้เอกสารก็มีหลายแบบหลายประเภทเช่นกันค่ะ อันดับต่อมาก็คือบัตรนำเพื่อจะได้รู้ว่าเอกสารหมวดหมู่ชุดนั้นนะคะเป็นเอกสารอะไร ถัดมาค่ะก็จะเป็นแฟ้มเอกสาร ปัจจุบันก็จะมีแฟ้มเอกสารที่ค่อนข้างมีความหลากหลายรูปแบบหลายสี ขึ้นอยู่กับส่วนงานค่ะ ว่าจะสะดวกใช้แบบไหน ถัดมานะคะ ก็คงจะเป็นอุปกรณ์ในการจัดเก็บเอกสารทั่วไป เช่น เครื่องเย็บกระดาษ ตุตู่เป็นต้นค่ะ อย่าลืมนะคะ ข้อแนะนำในการจัดเก็บเอกสารอย่างง่ายเลยที่เราจะต้องรู้ หนึ่ง ค่ะ คุณจะต้องมีการแยกประเภทของเอกสารนะคะ เพื่อที่จะได้หาเอกสารได้อย่างง่าย เมื่อถึงคราวจำเป็นที่จะต้องใช้ค่ะ ถัดมานะคะ ใช้แฟ้มเอกสารเพื่อที่จะแยกหมวดหมู่ อันนี้ก็จะประหยัดเวลาในการค้นหาอีกด้วยนะคะ อันต่อมาการใช้บัตรนำก็จะทำให้เราหาคอนเทนต์หาเนื้อหา ส่วนของเอกสารนั้นๆ ได้อย่างง่ายค่ะ และสุดท้ายค่ะก็คือการใช้สีในการแยกเอกสารต่างๆ สีตรงนี้นะคะไม่ใช่สีของตัวอักษรในการพิมพ์หรือสีของกระดาษนะคะ แต่หมายถึงสีของแฟ้ม สีของสันกระดาษต่างๆ เป็นต้นค่ะ อันดับต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการดูแลรักษาเอกสารนะคะ จะต้องมีระบบการจัดเก็บและการดึงข้อมูลมาใช้งานค่ะ โดยจะต้องมีการจำแนกประเภทของเอกสารค่ะ เช่น ถ้าเกิดเราเป็น Co-Tourism Service Provider ก็อาจจะมีเอกสารของฝ่ายที่พัก เอกสารของยานพาหนะ เอกสารของกิจกรรมต่างๆ อันนี้เราก็จะต้องจำแนกให้เป็นส่วนงานเพื่อที่เราจะได้ไปดึงข้อมูลตรงนั้นมาใช้ได้ง่าย จากนั้นคุณก็อาจจะมีการพัฒนากระบวนการในการปฏิบัติงานในระบบเอกสารให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ อันดับต่อมาการทำข้อมูลให้ทันสมัยค่ะ แปลว่าต้องมีการอัปเดตข้อมูลเหล่านี้ให้ทันสมัย เนื่องจากยุคสมัยเศรษฐกิจหรือว่าค่าตัวเลขเนี่ยค่ะมีความเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นอกจากนี้องค์กรของคุณจะต้องมีการป้องกันข้อมูลด้วยนะคะ เช่น อาจจะกำหนดรหัสของไฟล์เอกสารนั้นๆ หรืออาจจะมีห้องจัดเก็บเอกสารสำคัญ หรือจะต้องมีจำนวนคนที่รู้ในเรื่องราวของเอกสารเนี้ยค่ะที่ไม่มากเกินไป อันดับต่อมาคุณต้องมีการจัดเก็บเอกสารที่สามารถให้ความเร็วในการเข้าถึงของข้อมูลที่ต้องการได้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามออฟฟิศของคุณมีการสำรองเอกสารอยู่บนระบบออนไลน์ ก็สามารถเข้าไปปุ๊บคลิกดึงข้อมูลมาได้เลย อันนี้ก็จะประหยัดเวลาไปอีกแบบนึงค่ะ สุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องของการควบคุมการเก็บคืนเอกสารค่ะ เอกสารบางอย่างเราแจกกลับไปให้ส่วนงานต่างๆแล้ว แต่มันเป็นต้นฉบับเราจะต้องมีการเรียกเอกสารกลับคืนมา และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเป็นองค์กรใหญ่ ๆ ที่มีระบบการจัดเก็บเอกสาร มีฝ่ายดูแลโดยเฉพาะนะคะ เขาก็จะมีมาตรฐานในการค้นหาเอกสารด้วยนะคะ ถ้าคุณสามารถสืบค้นเอกสารได้ภายในหนึ่งนาที เขาก็จะประเมินว่าดีมาก แต่ถ้า สอง นาที ผลการประเมินก็จะเป็นดี และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้เวลา สาม นาทีก็ใช้ได้ สี่ นาที ถือว่าการปฏิบัติงานและระบบการจัดเก็บไม่ค่อยดีเลยค่ะห้า นาทีถือว่าไม่ดี และถ้าเอกสารที่คุณจะต้องใช้เวลาในการสืบค้นข้อมูลนานถึง สิบ นาทีค่ะ อันนี้ระบบของคุณเริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ ต้องปรับปรุง หัวข้อถัดมานะคะ เป็นเรื่องของการทำลายเอกสารค่ะ ธุรกิจที่เปิดนานมาแล้ว ก็จะมีเอกสารจำนวนมากนะคะ และบางส่วนก็ไม่ได้ใช้งานแล้วค่ะ จะต้องมีการทิ้งไป แต่ในเรื่องของการทิ้งการทำลายเอกสารนี้นะคะ เขาก็จะต้องมีขั้นตอนด้วยกันค่ะสำหรับขั้นตอนการทำลายเอกสารนะคะ คุณจะต้องเลือกย้ายเอกสารที่มันล้าสมัยไปแล้ว แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะใช้งานแล้ว ออกจากแฟ้มเอกสารที่เราใช้งานบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้เราสามารถสืบค้นข้อมูล เอกสารชุดที่เป็นปัจจุบันได้ง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ จากนั้นค่ะ ก็กำหนดศูนย์เอกสารที่ไม่ค่อยใช้หรือลองวิเคราะห์ค่ะ ในองค์กรของคุณจะเอาไปให้ส่วนงานไหน จะจัดเก็บตรงไหน และหลังจากนั้นนะคะ คุณก็พัฒนาระบบควบคุม แล้วก็การทำลายเอกสารที่ไม่ใช้ค่ะอย่างปัจจุบันนะคะ ก็มีเป็นเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แล้วเราเอาเอกสารเข้าไป เครื่องมันก็จะทำลายเอกสารให้ โดยที่เราไม่สามารถเห็นเลยว่าเอกสารชุดนั้นมีข้อความว่าอย่างไรค่ะ ขั้นตอนการทำลายเอกสารขั้นตอนแรกก็คือ คุณจะต้องขออนุมัติทำลายเอกสารก่อน เพราะว่าเอกสารบางอย่างมีความจำเป็นสำคัญ ดังนั้นก็จะต้องมีบันทึกข้อความใบปะหน้า แนบเอกสารไป แล้วก็ให้ผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะทำลายหรือไม่ทำลายพิจารณาค่ะหลังจากนั้นนะคะ ก็จะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาตรวจเอกสารเลยค่ะ และดำเนินการทำลายเอกสารด้วยวิธีการที่เหมาะสมค่ะอ่าลองมาดูกันนะคะว่าข้อควรคำนึงถึงในการจัดเก็บเอกสารมีอะไรกันบ้างค่ะ หนึ่งนะคะ จะต้องสามารถรองรับการขยายตัวในอนาคตได้ค่ะ สองค่ะ ผู้รับผิดชอบการจัดเก็บเอกสารจะต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสม สาม ค่ะ ระบบการจัดเก็บเหมาะสมกับประเภทและชนิดของเอกสารค่ะ และ สี่ ค่ะ สถานที่จัดเก็บสะดวกในการค้นหาค่ะห้านะคะ ระบบการจัดเก็บเป็นสากลง่ายต่อการเข้าใจค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการจัดเก็บเอกสารอย่างละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในศูนย์พัฒนากำลังคนในพื้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังได้เลยค่ะ